สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับครูสุนะคะ ในวิดีโอการเรียนการสอนทางออนไลน์นะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติกับครูแป๋วแล้วใช่ใช่ไหมคะ ในวันจันทร์กับวันอังคารที่ผ่านมา และมาในวันนี้คือวันอะไรคะ วันพุธเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ไปกับครูสุนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่สามนะคะ เรื่องทะเลกับภูเขานะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียน คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในเพลงโอ้ทะเลแสนงาม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ในหน่วยที่ สิบเจ็ด สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เรื่องที่สาม ทะเลภูเขา เด็กๆทราบไหมคะ ทะเลคืออะไรเอ่ย ทะเลนะคะ คือแหล่งน้ำเค็มขนาดใหญ่ เนื่องจากแม่น้ำทุกสายจะไหลไปสู่ทะเล พัดพาเอาสารละลายเกลือ ลงไปสะสมในน้ำทะเลเป็นเวลานาน ปริมาณเกลือในน้ำทะเลเพิ่มมากขึ้น สะสมมากยิ่งขึ้น จึงเป็นสาเหตุทำให้น้ำในทะเลมีรสชาติเค็ม และเด็กๆเคยไปเที่ยวทะเลกันไหมคะ เด็กๆเคยไปเที่ยวทะเล เด็กๆเห็นอะไรในทะเลบ้างคะ เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะ เรามาดูในทะเลกันเลยนะคะ เด็กๆ ภาพในทะเลนี้เด็กๆเห็นมีอะไรบ้างคะ อ่า คุณครูเห็นมีต้นมะพร้าว มีเรือใช่ไหมคะ แล่นอยู่กลางทะเล แล้วมีสัตว์อะไรที่เด็กมองเห็น อ่า มีนก มีปูกำลังเดินเลยใช่ไหมคะ และหอย และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือใครคะ อ่า มีเด็กๆที่เล่นน้ำและเล่นทรายอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ และเด็กๆคิดว่าในทะเลของเรานั้นมีสัตว์อะไรบ้างคะที่อยู่ในทะเลและใต้ทะเล ถ้าเด็กๆอยากรู้อยากทราบแล้วว่าใต้ทะเลของเรานั้นมีสัตว์ชนิดใดบ้าง และเราสามารถดูแลรักษาสิ่งมีชีวิตในทะเลได้อย่างไร คุณครูมีนะคะวิดีโอให้เด็กได้ดู ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ
ปู
Crab.
ม้าน้ำ
Seahorse.
ปลาหมึก
Squid.
เต่า
Turtle.
แมงกะพรุน
Jellyfish.
โลมา
Dolphin.
ปลาวาฬ
Whale.
หมึกยักษ์
Octopus.
เพื่อนๆรู้จักวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมทางทะเลกันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จัก วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแปดวิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลกันเลยค่ะ หนึ่ง งดทิ้งขยะลงทะเล สอง งดทิ้งสารเคมีลง สาม ลดการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สี่ งดให้อาหารสัตว์ตามปะการัง ห้า หลีกเลี่ยงการจับสัตว์ หก หลีกเลี่ยงการทิ้งสมอเรือในแนวปะการัง เจ็ด งดเก็บปะการัง แปด สนับสนุนองค์กรที่ช่วยเหลือด้านทะเล และในทุกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน คือวันเอิร์ธเดย์ วันคุ้มครองโลก ซึ่งปีนี้ได้มีการกำหนดให้ทุกคนช่วยกันหยุดยั้งวิกฤตพลาสติกที่กำลังทำลายทะเล คุกคามสิ่งมีชีวิตสัตว์หายาก และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของเรา อยากให้เพื่อนๆ มาช่วยรณรงค์กันนะคะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ทะเลใช่ไหมคะ สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในทะเล และและเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องภูเขา ภูเขาทิวเขาหรือเทือกเขาหมายถึงลักษณะภูภูมิประเทศที่มีความสูงตั้งแต่หกร้อยเมตรขึ้นไปจากพื้นที่บริเวณรอบซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเนินเขาแต่ว่าเนินเขานั้นจะมีพื้นที่สูงจากบริเวณรอบๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแต่ไม่เกินหกสิบเมตร หกร้อยเมตรนะคะเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆเคยไปเที่ยวภูเขาไหมคะ เด็กๆไปเที่ยวภูเขากับใครบ้างนะ กับครอบครัวใช่ไหมคะ เด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรบ้างในเอ่อในภูเขานะคะ ในบนภูเขาที่เด็กๆได้ไปเที่ยว และเด็กๆทราบไหมคะว่า ภูเขานั้นมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะ ที่อาศัยอยู่บน ภูเขา เอ๊ะ เด็กๆเคยไปเที่ยวไหมคะ บนภูเขานั้นนะคะ จะมีสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่เกิดขึ้น อย่างเช่น อะไรคะ ต้นไม้ และมีอะไรอีกคะเด็กๆ แล้วก็มีดอกไม้ บนภูเขานั้นก็จะมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ต่างๆนานาชนิดใช่ไหมคะ เด็กๆมีอะไรบ้างนะคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่บนภูเขาก็จะมีอะไรคะ มีกระต่าย อาจจะมีช้าง ถ้าลึกในนั้นก็จะมีหมี มีเสือ และหรือกวางเป็นต้นใช่ไหมคะ และเด็กๆก็ได้เห็นอะไรอีกคะ บนภูเขาก็จะมีอะไรคะ ก้อนหิน หรือดอกไม้ใช่ไหมคะ หรือต้นหญ้า เด็กๆก็ได้รู้จักสิ่งที่มีชีวิตบนภูเขาแล้วใช่ไหมคะ เด็กในเวลาที่เด็กๆเที่ยวและทำกิจกรรมนะคะ บนภูเขาใช่ไหมคะ เด็กๆต้องรู้จักรักษาภูเขา อย่างเช่น หนึ่ง ไม่ควรดึงดอกไม้หรือหักกิ่งไม้ สอง ทิ้งขยะให้ถูกที่ ให้ทิ้งขยะในที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ สาม เมื่อก่อกองไฟในเวลากลางคืนแล้ว เราควรดับกองไฟให้สนิท หรือตรวจสอบนะคะ ก่อนลงมาด้วยทุกครั้งว่าเราดับไฟนะคะ มอดหมดหรือยัง วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทะเลและภูเขา จากนั้นเราก็จะเข้าไปสู่บทเรียน ให้เด็กๆเตรียมเล่มร่องรอยไว้เลยนะคะเด็กๆ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนในเล่มร่องรอยหน่วยที่ สิบเจ็ด สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเรื่องที่สาม ทะเลภูเขา ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบ หน้าที่ ยี่สิบ เด็กๆฟังโจทย์นะคะ เด็กๆบอกสิ่งต่างๆที่เห็นในภาพทะเลและภูเขา แล้วเขียนคำศัพท์ที่ออกเสียงอักษร D R และ F R ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์พร้อมฝึกอ่านออกเสียง เด็กๆมองดูภาพแรก S E A C ทะเลนะคะลูก ทะเลน้องผู้หญิงคนนี้ดูเลขที่หนึ่ง อ่ะ เขาจะมีตัวอักษรที่เป็นสีแดงตัว D R ใช่ไหมคะ ถ้าผสมเป็นคำศัพท์แล้วจะอ่านว่า dress เด็กๆดูกระโปรงชุดกระโปรงน้องนะคะ สีเหลืองใช่ไหมคะ ชุดน้องกระโปรงสีเหลืองภาษาอังกฤษนะคะ dress D R E S S dress นะคะ น้องคนนี้เที่ยวอยู่ในทะเล เขาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลนั่นเอง และเด็กมาดูอีกภาพหนึ่ง mountain mountain แปลว่าภูเขา น้องผู้ชายคนนี้เดินขึ้นภูเขาเพื่อที่จะไปเที่ยวดูธรรมชาติ ไปนำกล้องนะคะ ไปส่องนก ส่องกบ ส่องปลา ส่องสัตว์ต่างๆที่อยู่บนภูเขาใช่ไหมคะ แล้วเด็กมาดูคำที่สอง F R O G frog แปลว่ากบ เด็กๆมาดูนะคะ น้องผู้ชายกำลังดื่มน้ำ เลขที่สาม D R I N K drink แปลว่าดื่มนะคะ แล้วมาดูเลขที่สี่ F R O S T นะคะ แปลว่า frost น้ำค้างแข็งนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูด้านล่าง เขาบอกให้เด็กๆเติมใช่ไหมคะ ตัวอักษรที่หายไปคำแรก เอ๊ะ ตัวอะไรที่หายไปนะ เลขหนึ่งเด็กๆมาดูเลขหนึ่งสิคะ ก็ต้องเป็นตัว D R ใช่ไหมคะ ที่หายไป D R E S S แล้วมาเด็กมาดูถัดลงมาอีกแถวหนึ่งก็เขามี D R ให้แล้ว และตัวอะไรหายไปคะ ก็เป็น D ก็ต้องเป็น E S S ใช่ไหมคะ ที่หายไป อ่า และอ่านว่า D R E S S dress แปลว่าชุดกระโปรง เด็กๆมาดูคำที่สอง คำที่สองเด็กๆก็ไปดูเลขสอง เลขสองตรงกับ frog ใช่ไหมคะ F R O G frog กบ เด็กๆก็เติมตัวอักษรที่หายไปให้ครบ และข้อที่สามก็เด็กๆก็ไปดูนะคะ คำที่สามก็ D R I N K drink แปลว่าดื่มใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมคำที่อักษรที่หายไป และข้อที่สี่ก็คือ frost น้ำค้างแข็งนะคะ ก็ F R O S T นะคะ frost น้ำค้างแข็ง จากนั้นเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อกันเลยนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าให้เด็กเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่ผิดปกติจำนวน เจ็ด จุด อ่า เด็กๆมาสังเกตในรูปภาพทะเล ในทะเลของเรานี้เด็กๆดูในรูปภาพ มีรูปภาพใดคะที่ผิดปกติไป เจ็ด จุด เอ๊ะ เด็กๆลองดูสังเกตดูสิคะ สังเกตเห็นหรือยัง เด็กๆมองเห็นรูปภาพดูคะ ดูรายละเอียดในรูปภาพ เอ๊ะ เด็กๆไปดูสิ ในทะเลของเรา ทำไมปลามันหน้าตาน่ากลัวจังเลยลูก มันเป็นตัวอะไรคะ ผิดปกติไหมคะ แมวมันอาศัยอยู่ในน้ำได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบไปเลย และมีอะไรอีกคะ มองเห็นอีกใกล้ๆกันกับปลาเลยก็คือนก นกต้องบินอยู่บนท้องฟ้าอยู่ในน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆก็วงกลมนะคะ จากนั้นเด็กๆก็สังเกตดูและวงกลมให้ครบให้ได้ทั้งหมด เจ็ด จุดนะคะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆแปลเป็นไทย เด็กๆไปหยิบเล่มสีเขียวเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะไปเขียนในวันที่นะคะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ และแถวที่สองก็เขียนหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งถึงสออิบอสิบ เด็กๆมาดูแถวที่สี่ให้เด็กเขียนโจทย์ว่าแปลเป็นไทยนะคะ และเด็กๆมาดูคำศัพท์คำแรก เขาเขียนว่า F W O T foot แปลว่าเท้า เท้าก็มีทอเอาเท้าไม่โทเท้านะคะ และเด็กๆมาดูคำที่สอง D I S H แปลว่า dish แปลว่าจานนะคะ จานก็มีจออานอจาน เด็กๆมาดูคำที่สาม F I S H fish ปลา ปลาก็คือปอลออาปลา ลอไม่กระดกลิ้นก็คือลอลิงนะคะลูก ต่อมาดูคำที่สี่ B A G bag แปลว่ากระเป๋ากรรออะกะปอเอาเปาไม่จักตวาเป๋ากระเป๋า มาดูคำสุดท้าย F L A G นะคะ แฟกธงชาติ ทอ ก็คือทอธงนะคะ ทองอธง ชออาตอติสระอินะคะ ชาติธงชาติ และบรรทัดต่อมาให้เด็กเขียนชื่อเด็กหญิงหรือเด็กชาย และบรรทัดสุดท้ายก็คืออนุบาลปีที่สามทับหนึ่งและเขียนเลขที่ของเด็กๆด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ
เรามาสรุปกันเลยนะคะเด็กๆ ในเรื่องที่สามนะคะ ทะเลและภูเขานะคะ สองสิ่งนี้ทะเลกับภูเขานั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะเด็กๆ และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วแต่เราจะชอบไปทะเลหรือชอบไปเที่ยวบนภูเขานะคะเด็กๆ และก็จะมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ต่างกันเลยใช่ไหมคะ จะมีทั้งสัตว์น้ำและก็สัตว์บก สัตว์ป่าใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ เกี่ยวกับทะเลและภูเขา เด็กๆก็ได้เรียนรู้อะไรอีกคะในวันนี้ ในอะไรคะ เล่มร่องรอย เด็ก วันนี้เด็กๆก็ได้ทำแบบฝึกในเล่มร่องรอยแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เรามีสองหน้า และเด็กๆก็ได้ทำในสมุดเล่มสีเขียวในวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆแปลเป็นไทย ไม่ยากเลยคุณครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆทำตามคุณครูสุอยู่แล้วนะคะ เด็กๆ และเด็กๆอย่าลืมส่งกันบ้านนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ และคุณครูฝากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนนะคะ หนังสือดารุณศึกษาในบทที่หนึ่งถึงบทที่หกไปก่อนนะคะ อ่านทบทวนตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่หกเลยนะคะ และมาวันนี้นะคะ คุณสุก็ขอลาไปก่อนนะ เราจะมาพบกันในอ่าวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย